เอาตัวนี้แหละ <laughs> ปืนยิงรถถังด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผมแมงจุจีขี้ควาย วันนี้เนี่ยจะมาโชว์ skill ปืนโหด มันไส้มัน มึงเตอะ โหดกว่า ไหนบ้างวะ ขวามือขวามือ อะไร มันไส้ ตาย โอ้โห ไม่สนเราเลยอะ เดี๋ยวเอาลงต่ำๆมันจะก็ได้ กระเด็นสูงๆ ขอโชว์โหดครับ ยิงรถถังล้วนๆนึกซะว่า นอนผู้ร้ายเป็นรถถังกันแล้วกัน กระเด็นไหมโอ้โหไม่กระเด็น เอา ไม่โดนตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้อยู่ฝั่งนู้น มือไปโดนมือไปโดนมือมันลั่นมือมันลั่น ทะลุไหมเนี่ย ไม่ทะลุ อุ้ยเหลือเยอะเอาลูกปืนยิงรถถังนะภูมิใจมาก ปราบปลื้มนั่นแหละสะสมไม่เยอะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เนี่ย ก้มตาอีกนิด มันใช่โยโหหิ้วเวลาโดนปืนยิงรถถังยิงอ่ะ มันจะกระโดดกัน ปุ่มยิงมันอยู่โอ้โห นอนครับนอนนอนน่ารักมากเลย บินคู่เลยอ่ะ มานอนมา เอาให้ได้13ตัว คุณนอน เอามุมไหนดีก่อนวะ มึงไม่ต้องมาย่อ <laughs> เติมยา คุณนอนครับคุณนอน เบื่อจังไอ้พวกสายย่อเนี่ย ตัวสุดท้าย ปืนยิงรถถังล้วนๆครับ เอามันเอาใจแฟนๆด้วย โอ้ยได้ดาวเดียว <laughs> ไม่มี headshot 4 ตัว ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคือยิงเอามัน เอาใจคุณผู้ชม นึกซะว่าน้อนผู้ร้ายเป็นรถถังทุกคันก็แล้วกัน เนี่ยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องจูจีเกมช่องเกมน้องใหม่ พยายามสรรหาความมันมาฝากคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ